โอ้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  สิไปซ้ายนั่น
ลุกแหพี่น้อง ว่าขามน้ำว่าขามแบบว่า
โอ้
แล้วครับ เราก็ไหว
ตึกแหครับตึกแห เสี้ยนเจ้าครับมื้อนี้ จวด มัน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  ได้บ่น้อพี่น้องเอ้ย มาได้บ่โต <laughs>